เอาอันนี้ไปไว้ก่อน
ครับท่านครับใครเข้ามาคอมเมนต์ได้ครับจะดูเฉยครับ มีนางรำที่ต่อไปนะครับทุกท่านครับ ได้ครับ
รับขาของเหรอ ว่างวันนี้ว่าหัน ว่างไว้ ว่าคอยสิลัก ไปวางไว้นี่ เจ้าได้แล้วสิ สามคนคนเริ่มทองก็ไม่ได้ป้าไทยป้าอันนี้ก็ไม่ได้ฮันนี่
เอาไปเอาอีก
เอาที่ไหน
ไปเอาพุ่น ไปเอาอีกไปเอาที่ศาลาหนู
คอยบอกไปเอาแล้วคอยเอามาแล้วคอยก็อายเขา
บอกให้ป้าใช้บ้านไปเอา
ไม่ใช่ป้าไทยบ้านนี่แม่ฮันนี่แล้วก็เจ้าแล้วก็แม่เข็มพร อ้าวมารอดูชายลำเนาะนายลำ ไปเยาะมันดา ขอบคุณเช่นกันเด้อไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ <laughs> คุณเรืองฤทธิ์นะคะ คุณแม่ดีดขอบคุณนะคะ คุณประสิทธิ์
50แล้ว
อยู่ตรงนี้สวยค่ะ มาค่ะ ค่ำแล้ว
ใกล้จะ50แล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จะ50แล้ว
เวลาจะมาเปลี่ยนท่าเนี่ยเด้ออยู่ต้องผูกว่ามันมีแต่ผู้ชายบ่
เมื่อกี้หนูไม่รู้หนูลืมขาตั้งกล้องไว้บ้านกระสอบหรือเปล่า
อ้าว โอ้
เข็มทองชาแนลว่าซั่น
อืม
รอบนี้มีแต่ผู้ชาย
นี่นะคะ น้องกัปตันเนาะกำลังไหว้นะคะ จะรำนะคะ ชายรำ13 คนนะคะ ของน้องกัปตันดัมซิ่งเนาะ นี่นะคะ ตันดัมซิ่งนะคะไหว้รำนายรำทั้งนั้นเลยเนาะ13 คนนะคะค่ำคืนนี้ ไม่มีผู้หญิงนะคะ มีแต่ผู้ชาย กัปตันดัมซิ่งกำลังไหว้ขอพรนะคะรำชายรำทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ มี13 คนเนาะชายรำ
เอาเสือนี่ป่ะ
ให้ใครถือ
แก้ขารับ
ให้ปู่พญานาคถือให้
แก้ขารับก็ให้รับอยู่เลย กระยกกาแล้วกระยกกา รับล่องแสนวิว
ให้มันตกน้ำซะบ่น้อ
เดี๋ยวเว้ย <laughs> ไอ้ถินว่า
ฮือฮือมาค่อยถือให้ก็ได้
ฮะ
ท่านอยากได้มุมนี้ก็ได้
ไหนยาย โอ้ย ขี้ที่เนาะหม่องนี่บ่มีหม่องเสียบนี่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มือนี่
บ่เอาไปไว้ครับหมวดพื้นมาได้แล้วดึงเอา FC ปั๊ดเลย
นี่
เอาไปเป็นหมื่นน่ะ
แม่นบ่
เอ้ย โพด
มาอยู่กับหนูนี่หนูจะดึงมาไว้สัก20,000
บ่ได้เลย นั่นเครื่องก็ที่เอา20,000
แม่
ไปเหยียบใครใช่เด้อ
เหยียบไข่
ไข่อยู่ข้างบน
เนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะได้มีลุงจิมลำด้วยนะคะ จะดูว่าจะพลิ้วขนาดไหนนะคะ
ผมอยู่ไหนเนี่ย ผมจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มีเสือเนาะ
ผมอยู่ตรงไหน
นี่นะคะ กัปตันก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กัปตันไม่รำนะคะ
พ่อฟื้นหายหาวแล้วพ่อฟื้น
สมา ใจแรมใจมือ
ชายรำชายรำ
เอาลำโพงแม่
13 นายรำ
ลำโพง
มารอดูรำเด้อค่ะ
ไม่ลุงจิมยุ่งยากมาก มากใช่ไหม
จะให้เราถือให้ก็เราจะเอา FC
ไม่ใช่กลัวพวกเราจะเอา FC เดี๋ยวไม่ยากพอลุงจิมไปตรงนู้นพวกเราก็ไปกระซิบ
<laughs>
พ่อผมยืนตรงไหนพ่อ
ตรงนั้น
องค์ปู่ได้ยินน่ะเด้อ
ใช่ องค์ปู่เจ้าขาขอให้ FC ลุงจิมมาหาช่องเฟื่องบุญชู
มาหาช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ
สัก 20,000นะคะ
ให้ลุงจิมหมดเลย
หาอีก 20,000คนนะปู่ปาริจิตเจ้าขา
กระโดดมาที่ช่องแม่บุญถินกกอกเลยเด้อค่ะ
ของลุงจิมนะคะ ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ20,000คนเลยในวันนี้นะ
โอ้เอาไปสัก270,000เลย
เอามา 270,000นะคะ ของแม่บุญถินนะคะ ของลุงจิมเด้อค่ะ FC
เอาขายให้เลยไป
ค่ะ
5,000
เอาไหม เอา จะขาย จะซื้อ
ขายช่องเลย
จะซื้อ ค่ะค่ะค่ะ ก็หยอกหยอกลุงจิมเนาะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ มารอดูชายรำเนาะ
อ๋อ รำอันแรกใช่ไหม รำแบบ ลุงจิมไงเป็นอยู่ ลุงจิมมาอยู่ข้างหน้าเลยมาแม่บุญทินเรามาเป็นต้นแบบให้เขาแล้ว
จ้า
มานี่เอากล้องมาตั้งนี่